มื้อนี้สิพามาเบิ่งตลาดนัดของสวีเดน สวีเดนจ้า เป็นแบบว่าสไตล์น่ารักมินิมอลมินิใจจังสิแหมพี่น้อง เออถึงว่าประเทศสวีเดนนี่สิเป็นประเทศอันแบบว่าเจริญแล้วก็สร้างนะคะ แต่ว่าเขายังคงแบบว่าอนุรักษ์อีหยังที่เป็นแบบวัฒนธรรมน่ารักน่ารักแบบนี้อยู่พี่น้องเราเล่นแล้วก็มักมันยางแฮงนะคะบรรยากาศก็ดีเรารู้สึกว่าแบบ เออธรรมชาติคันแม่นบ้านเฮาก็สิอารมณ์สไตล์แบบตลาดน้ำหรือว่าตลาดนัดแบบสไตล์ในหมู่บ้านอีหยังประมาณนี้ล่ะพี่น้องอืมบรรยากาศมื้อนี้ก็เออลืมบอกว่าอันนี้ที่ถ่ายไว้ตั้งแต่ต้นเดือนกันยาตั้งแต่ใบใหม่บ่ทันได้เปลี่ยนสีพุ่นเด้อพี่น้องจนมาไปหาพ้อวิดีโอจังอ๋อฉันลืมทำอันนี้มาให้พี่น้องดูสันเดส่วนไผที่สิมาขายของนะคะ ก็ต้องต้องจองที่จองทางกับส่วนกลางก่อนนะคะก็จังมื้อนี้ก็มาพ้อพี่คนไทยนะคะเพิ่นก็เอาพวกเห็ดมาบลูเบอร์รี่มาลิงกอนเบอร์รี่มาขายนะคะ เราเลยไล่กันนัดกับพ่อปู่แม่ย่ามาย่างเล่นหาซื้อของเบิ่งดูมีหยังเป็นตาซื้อบ่ส่วนมากของที่เอามาขายนะคะ ก็จะเป็นสไตล์แบบว่าของพื้นบ้านแนวอยู่แนวกินไว้แต่กินหน้าหนาวแน่หนานี่แน่สิล่ะพี่น้องอย่างเช่นนี่ล่ะพวกชีสพวกมันจังซี่นะแล้วก็มีของแบบว่าของ handmade ก็มีเยอะแยะมากมาย แล้วก็มีของของทานมื้อเที่ยงนะคะสิมี varmkorv หรือว่าขนมปังฮอทดอกของตุ่มฝรั่งนะคะแล้วก็พี่คนไทยก็สิมีร้านขายอาหารไทยอยู่ทางพูนนะคะอันนี้เรไรบ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่งเนาะเพราะว่าช่วงที่เพิ่นจัดก็สิเป็น สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามคนก็สิมักแบบว่ามาย่างเล่นแล้วก็กินข้าวเที่ยงหรือว่าซื้อกลับไปกินคือต้องบ่ปู่แม่ย่าก็ซื้อกลับไปกินจังซี่เนาะจ้ะส่วนเรไรก็ย่างหาเบิ่งอันนั้นอันนี้พี่น้องก็ได้ชีสมาแล้วก็กลับมาตะลึงตึงโต๊ะอันนี้นะจ๊ะก็คือแบบว่าเนื้อเรนเดียร์อบแห้งหรือว่าตากแห้งนี่แหละพี่น้องโอ้ยโลละบักบักแพงแต่ว่าจื่อบ่ได้แล้วว่าราคาเท่าใดนะคะ ของเรไรก็จะเอามานะคะ เอามาจากประมาณ สองสาม อันค่ะเดี๋ยวไปฝากหมู่บรรยากาศก็มีประมาณนี้เนาะค่ะกะสิบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะค่ะเพราะว่าเมืองที่เรไรอยู่น่ะก็บ่ใหญ่แต่ว่าคันไปเมืองอื่นเมืองใหญ่ๆตลาดก็สิใหญ่ขึ้นนะคะ คนก็สิย่างหลายของก็สิหลายนะคะสำหรับมื้อนี้ก็ย่างเล่นไปเล่นมาลูกน้อยหอยสังเฮาก็ <laughs> หิวข้าวหิวน้ำสำหรับพี่น้องก็สิพากันเมียกินข้าวกินน้ำนะคะ นี่แหละค่ะคลิปแบบว่าสไตล์แบบมินิมอลมินิมอลของตลาดนัดที่สวีเดนในหมู่บ้านที่เรไรอยู่นะคะ คลิปหน้าจะพาไปดูอะไร ฝากติดตามในคลิปต่อไปได้เลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีจ้า